ไม่ทางนี้
เอ้ยหุ่น
โอ้ย
แฮกเกอร์ซ้าย
ตัวอะไรอ่ะ ไหนวะไปไหนวะ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
มาปะ
โอ้ย
เออแต่มันเก่งเหมือนกันนะนี่
เฮ้ย jester เท่าไหร่นะเดี๋ยวเช็คกันอุ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งวางอย่า
ใครมากดอะไรเล่นวะน่ะ
ฮัลโหลกะ ไฟเยอร์ซีอยู่ไฟเยอร์ซีอยู่นี่นะตามมาเดี๋ยวกูบอกมึงว่า มีใครมีใครอยู่ด้วยปะ
ไม่มี
นี่มึงตามนี่วิธีการเข้าไฟเยอร์ซีนะนี่มึงเดินมานี่ ทางไหนวะ แถวเนี้ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้ก้าอยู่เดี๋ยวนั้นแหละ มันจะมีไฟเยอร์ซีมึงลองมองไม่บนต้องใช้บันไดขึ้นไอ้ก้าสั่งบันไดมาเพิ่มด้วยไอ้ก้ามึงสั่งบันไดมาเพิ่มเยอะๆเลยมันลดราคาไอ้ก้า เฮ้ยโดนช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย อ่า
ไปไหน thumper
ต้อง
เอาแหละ
รอมันก่อนต้องรอมันก่อน เห็นแล้วมันเอาแล้วมันเลยกู
กูตัวเบากูตัวเบา
เฮ้ยมีคนเห็นมันเห็นใครแล้วมันเห็นใครแล้ว โอ้ย
ใครเหยียบอะไรอ่ะ ใครเหยียบอะไรเมื่อกี้
ศพกระเด็นไปโดนระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้ยหนักมากวิ่งไม่ได้เลย
ไม่มึงมีของอะไรแบ่งให้กูได้นะเม็ด
ครับ88ชิบหายแล้ว
นี่
จะพ้นไหมวะ
พอกูถือทองเป็นร้อยกูเคยบนอยู่ ไอ้เบี้ย ไอ้นี่แยกนี้เคยไปยังอ๋อไม่มีแยก
ไม่มีแยกเลย
thumper ไอ้เหี้ย โอ้ชิดกู
ข้างหลังข้างหลังถึงว่า
ไอโอม โอ้มาเด็ดกูแล้วมาเด็ดกูแล้ว อ้าวอ๋อไอเมตายอยู่นี่เลย
จานไฟดับ
ว้า เดี๋ยวกู ฮัลโหลใครอะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่
เหี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญ
มันเข้ามันจะเจอหน้ากากไอ้สัส
ญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณ
เย็ดแหม่มเหี้ยอะไรเนี่ย
ว้า เอ้ามันลากศพใครไปเฮ้ยศพเพื่อนกูศพเพื่อนกูอ้าไปได้แค่ล่าง เฮ้ย
ผมไม่เห็นอะไรเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
coil-head ทุกคนมี coil-head
อ้าวเดี๋ยวแล้วกูมาโผล่ทัน
เออ ฮะ What?
มีอะไรเดินมา
คืออะไร
มีหนอนมีหนอนมีหนอน อ้า
ลอง bracken นะ
ระวังระเบิดนะ
แบ็คเคนด้านหน้าด้านหน้าแบ็คเคนด้านหน้า
ฮะ